สวัสดีครับ TopSib เบียน ขึ้นชื่อว่าสถานที่พักอาศัยอย่างบ้านนั้น แต่ละคนก็จะมีความชอบแตกต่างกันไป แต่ถ้าเห็นแบบดังต่อไปนี้ ที่แรกหลายคนอาจจะหัวเราะดังมาก เพราะมันทั้งเล็ก แปลก ไม่น่าอยู่ได้ จนกระทั่งเข้าไปข้างใน แทบจะร้องตู้หู เพราะมันอลังการน่าอยู่ ผิดจากด้านนอก อย่างกับหน้ามือเป็นหลังมือ บ้านใครจะมีเอกลักษณ์กว่ากัน พร้อมแล้วก็ไปดูเลย บ้านหิน ประเดิมกันด้วยหลังแรกที่ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็ดูไม่เหมือนบ้านเลยสักนิด เหมือนก้อนหินขนาดใหญ่หน้าตาประหลาดๆมากกว่า แต่เราจะบอกว่ามันคือบ้านหินจ้า โดยมีชื่อว่าคาซาโดเปเนโด อยู่ทางตอนเหนือของโปรตุเกส รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1972 เพื่อใช้เป็นบ้านพักตากอากาศ โดยตัวบ้านมีความพิเศษตรงที่สร้างจากก้อนหิน ขนาดมหึมามากกว่า 4 ก้อนนำมาประกอบกัน เหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ ส่วนภายในมี 2 ชั้น ชั้นล่างมีห้องครัวและห้องนั่งเล่น ตกแต่งในสไตล์บ้านๆ ด้วยโซฟาไม้ยูคาลิปตัสและคอนกรีต ชั้นบนเป็นห้องนอน สามารถเข้าถึงได้ผ่านทางบันไดไม้ ขณะที่ด้านนอกของบ้านยังมีสระว่ายน้ำและแท้งแบบเปิดโล่งไว้กักเก็บน้ำอีกด้วย ว้าวเลยไหมล่ะ แม้ว่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแค่ไหน น่าเสียดายที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ไม่เป็นไร ถ้าปลีกวิเวกแต่มีครบแบบนี้ ยังไงก็น่าจะไหวอยู่แหละ อ๋อ และไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะ เพราะเจ้าของคนปัจจุบันได้ต่อเติม เพิ่มราวจับ และติดตั้งกระจกกันกระสุนเอาไว้ด้วย เพื่อใครเพื่อนเยอะจะได้สบายใจ ปลอดภัยหายห่วงไง หมู่บ้านก้อนหิน มอนซันโต ยังไม่ move on จากบ้านหินที่โปรตุเกส แต่ครั้งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆบนเขาอย่างมอนซันโตกันบ้าง ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าบ้านแทบทุกหลังที่นั่น แทบจะโดนก้อนหินใหญ่ๆกลืนกินเข้าไปแล้ว แต่เราจะบอกว่ามันคือส่วนประกอบของบ้าน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ อย่างบนถนนที่เข้าสู่ตัวหมู่บ้าน จะมีหินแกรนิตขนาดมหึมาสองก้อนพิงกัน ขณะที่ตัวบ้านหลายหลังก็จะมีหินก้อนใหญ่ๆ เป็นส่วนประกอบของตัวบ้าน บางก้อนเป็นประตู กำแพง พื้น หรือแม้กระทั่งเป็นหลังคาก็มี ส่วนในตัวบ้านเป็นสไตล์คอตเทจ สีโทนอุ่น ประดับไปด้วยหินเป็นที่แน่นอน แซมด้วยไม้บ้าง และเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์เรียบง่ายเข้าชุดกัน ส่วนประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน ว่ากันว่าบริเวณดังกล่าว เคยเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก่อนที่ในช่วงศตวรรษที่ 19 จะมีคนเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่ และสร้างบ้านให้กลมกลืนไปกับธรรมชาติ แถมวิวยังดี มองเห็นบ้านเมืองอื่นๆ ได้ไกลหลายกิโลเมตรอีกด้วย ใครอยากได้ feel ย้อนยุคหน่อยๆ เราว่าคงอินกับที่นี่แน่นอน บ้านโยกเยก ใครชอบความตื่นเต้น สนุกสนานทุกครั้ง เหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่น เราว่าคงต้องถูกใจกระดานหก เอ้ย บ้านหลังนี้แน่นอน เพราะนี่เป็นบ้านโยกเยก หมุนได้ 360 องศา ที่จะเคลื่อนไหวไปมา ตามน้ำหนักและทิศทางผู้อยู่อาศัย ไอเดียสุดเจ๋งนี้เป็นของสองศิลปิน วอชเชลลี่ และอเล็ก ชเวเดอร์ ที่สร้างไว้แถวๆทางตอนเหนือของนิวยอร์ก โดยกลไกสุดล้ำประกอบด้วย ตัวบานพับที่เชื่อมต่อกับเสาทำให้ตัวบ้านสามารถเอียง และหมุนรอบจุดศูนย์กลางได้ ภายในประกอบด้วยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่จำเป็น เตียงนอน เก้าอี้ ตู้เก็บของ พร้อมกับมีหน้าต่างสำหรับเปิดปิด ระบายอากาศได้ หลังจากสร้างแล้ว พวกเขาก็ทดสอบอยู่ในบ้านนี้เป็นเวลา 5 วัน เพื่อทดสอบว่าบ้านมีการตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวมากน้อยแค่ไหน แน่นอนว่าเพื่อให้สมดุล พวกเขาสองคนต้องอยู่คนละฝั่ง หากมีใครคนใดคนหนึ่งเคลื่อนไหว บ้านก็จะเริ่มเอียง เปรียบเสมือนกับความสัมพันธ์ของมนุษย์ ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างกัน เรียกว่างานนี้ต้องอยู่เป็นคู่อย่างเดียว ไม่อย่างนั้นหัวปักลงพื้น 100%นี่มันเป็นบ้านทำร้ายคนโสดชัดๆเลยนะเนี่ย มูแง บ้านยานอวกาศ ใครผ่านไปผ่านมาแถวกรุงเบอร์ลิน แล้วเห็นสิ่งก่อสร้างลักษณะเหมือนแทงน้ำเก่าๆ ผสมยานอวกาศ อาจจะงงว่ามันคืออะไร เฉลยเลยแล้วกัน เป็นบ้านคนจริงๆ ถูกสร้างจากไซโลเก็บเมล็ดพืชเก่า ภายนอกอาจจะชวนหัวเราะไปหน่อย แต่ถ้าเห็นภายในอาจจะคิดว่าโรงแรมได้ ตัวบ้านมีพื้นที่ 13 ตารางเมตร แบ่งออกเป็น 3 ชั้น มีทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่นตรงกลาง และห้องน้ำ ห้องครัวด้านล่าง ส่วนอุปกรณ์และเฟอร์นิเจอร์ เจ้าของก็นำของใช้แล้ว มารีไซเคิลใหม่หมด ทั้งถังน้ำ อ่างอาบน้ำแบบตั้งโต๊ะ บันไดพร้อมกำแพงปีนเขา ส่วนระบบไฟฟ้าและน้ำของบ้านถูกซ่อนไว้ที่ชั้นใต้ดินข้างๆตู้หนังสือ มีถังเก็บน้ำฝนรอบบ้าน และอุปกรณ์ป้องกันพายุด้วย เรียกว่าถ้าไม่บอกว่าสร้างจากไซโล ก็คงไม่มีใครเชื่อ อ๋อ และนอกจากที่นี่แล้ว บนโลกเรายังมีบ้านดีไซน์ยานอวกาศอีกเพียบ เช่น บ้านจานบิน หรือโครงการบ้านฟูตูโรในสหรัฐอเมริกา แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบัน โครงการดั้งเดิมมีเหลืออยู่เพียง 5 หลังเท่านั้น ใครจองช้าก็อาจหมดสิทธิ์ได้ หรือถ้าจองไม่ทันแล้วก็จะเอาไอเดียบ้านไซโลไปดัดแปลงดูก็ได้นะ บ้านเล็กมีรัก คู่รักวัยรุ่นข้าวใหม่ปลามัน บางทีก็เบี้ยน้อยหอยน้อย เงินไม่พอจะซื้อบ้านแพงๆไว้อยู่อาศัยทำให้คริสเตียนมอนสเตดและไคร่าพาเวลผุดไอเดียสร้างบ้านจากวัสดุเหลือใช้ อย่างผนังและพื้นก็เป็นแผ่นไม้มือสอง หน้าต่างกลมๆจะฝาเครื่องซักผ้า จนได้บ้านที่มีความกว้าง 2.6 เมตร ยาว 5 เมตร และสูง 3.8 เมตร ถึงภายนอกดูโทรมๆไม่น่าอยู่ แต่บอกเลยว่าข้างในนี้เก๋สุดๆ เพราะมีทั้งห้องนอน พร้อมเตียงขนาดใหญ่ ห้องนั่งเล่น ห้องครัว และห้องทำงาน โดยใช้งบประมาณราวๆ 55,000 บาทเท่านั้น ไม่ว้าวก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว พวกเขาให้เหตุผลว่าที่สร้างบ้านเองก็เพราะอยากลดค่าใช้จ่ายจากการเช่าบ้าน อีกทั้งพวกเขามีความรู้ด้านสถาปัตยกรรม กับด้านเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว เลยนำมาต่อยอดจากของที่สามารถหามาใช้ได้ แหมเห็นเขาสร้างได้น่าอยู่ ก็ชักอยากลองบ้าง แต่ขาดอย่างเดียว ไม่มีแฟน เอาเหงาต่อไปสิคะ บ้านประหยัดพื้นที่ เชื่อสิ ใครเห็นบ้านหลังนี้ คงต้องเข้าใจว่าป้ายโฆษณาแน่ๆ แต่คุณคิดผิด มันคือบ้านคนจริงๆ ในอิลลินอยส์ที่เรียกกันว่า Pie House แม้สภาพบ้านจะดูบอบบาง เหมือนกับจะปลิวตามลม เพราะด้านหนึ่งมีความกว้างแค่ 91 เซนติเมตร และอีกด้านมีความกว้าง 6 เมตร เหมือนขนมพายตามชื่อ แต่ความจริงแล้วมันเลิศกว่าที่คิด ภายในบ้านมี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้เต็มพื้นที่ จนชาวเน็ตหลายคนที่เห็นถึงกับร้องว้าวไม่ขาดปาก เนื่องจากภายในกับภายนอกมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ห้องนอนชั้น 2 มีความกว้างถึง 5.79 เมตร ขณะที่ห้องอื่นๆ ก็ดูดี มีพื้นที่ใช้สอยเพียงพอ โดยนายหน้าค้าบ้านเล่าว่าเป็นเพราะกฎหมายทรัพย์สินในท้องถิ่นในปี 2003 เลยทำให้ต้องสร้างบ้านโดยใช้พื้นที่เพียง 40% ของทั้งหมด และระหว่างบ้านกับถนนต้องมีระยะห่างตามที่กำหนดด้วย ยังไงก็ตาม ด้วยความเลิศเกินเบอร์ ก็มีคนซื้อต่อ หลังจากประกาศขายไปด้วยมูลค่ากว่า 9 ล้านบาทจนได้ ก็นะ ของเขาดีไม่ซื้อได้ไง จริงไหม บ้านจากตู้คอนเทนเนอร์ ปกติตู้คอนเทนเนอร์ทั่วไปมีไว้จัดเก็บสินค้า คงไม่มีใครคิดว่าจะมีคนไปสร้างเป็นบ้าน แต่วิลโบร ดีไซเนอร์อเมริกันกลับปิ๊งไอเดียนำตู้คอนเทนเนอร์เก่าๆ มาสร้างเป็นบ้าน เพราะรูปทรงแข็งแรง สวย ที่สำคัญ แถมยังทนทานต่อพายุเฮอริเคนอีกด้วย แต่หลังจากบีฟกับช่างก่อสร้างกลับไม่มีใครซื้อไอเดียเขา วิลจึงตัดสินใจออกแบบและสร้างขึ้นมาเอง โดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์ 11 ตู้ จนกระทั่งได้บ้าน 3 ชั้น มีพื้นที่มากถึง 232.2 ตารางเมตร ด้านในมีห้องนั่งเล่น ห้องครัวทันสมัย และห้องนอน ไฮไลท์ของบ้านจะเป็นดาดฟ้า ซึ่งมองเห็นวิวของเมือง และหลังจากสร้างเสร็จ วิวก็ตั้งชื่อบ้านว่า The McGowan Container House จาก location ใน McGowan ในเมืองฮิวสตัน และถึงแม้ว่าวิลโบจะไม่ใช่ช่างก่อสร้างมืออาชีพ แต่เขาก็ไม่ละความพยายามที่จะเติมเต็มความฝัน ค่อยๆทำ ค่อยๆออกแบบ จากรูปแบบและตกแต่งตู้คอนเทนเนอร์ทั้งในและนอก จนกลายเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสุดล้ำที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนแบบนี้แหละค่ะ หูย ถ้าฝีมือจะดีขนาดนี้ เราอยากให้พี่มาสร้างให้สักหลังจริงๆ เพิงล้อเลื่อนสไตล์บ้านๆ ไม่ใช่รถเข็นขายของที่ไหน แต่นี่คือบ้านบนล้อเลื่อนออกแบบพิเศษของบ๊อบโบลิ่งลาสติก บริษัทเบิงกอกวิทบีที่ปิ๊งไอเดียสร้างเพิงริมสวนที่แปลกตา ข้างๆเล้าไก่ และโครงสร้างอื่นๆจากวัสดุรีไซเคิล ทั้งเพิ่มประตูและหน้าต่างสไตล์วินเทจ ช่วยเพิ่มความลึกลับ เช่นเดียวกับขวาน และเกรียงเก่าที่นำกลับมาใช้ใหม่ ส่วนปล่องด้านบนสร้างขึ้นจากชิ้นส่วนโลหะเหลือใช้ ด้านนอกสนิมเขรอะหน่อย แต่ด้านในค่อนข้างใช้ได้ ดูดีเลยทีเดียวแหละ ตัวเพิงมีความกว้างประมาณ 1 เมตร เบ็ดเสร็จแล้วใช้งบไปประมาณ 90,000 บาท โดยบ๊อบเล่าว่าความสามารถในการตกแต่งเพิง และสวนนั้นมีประโยชน์อย่างมากในการรีโนเวทใหม่ แถมราคายังเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์ของลูกค้าอย่างมาก จนไอเดียของเขายังทำให้บ๊อบได้รับรางวัลมากอดเลยทีเดียว ส่วนเทคนิคการแปลงโฉมอื่นๆ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น บ๊อบขออุบไว้เป็นความลับค่ะ บ้านหมุนได้ ใครเห็นบ้านหลังนี้คงต้องมีคำแรงกับดีไซน์สุดแปลกแหวกแนว ดูโมเดิร์นเกินวิว ในอิตาลีแน่ๆ ดูสิ มีเสาเดียวอย่างกับศาลพระภูมิ แต่ถ้าเข้าไปด้านในจะร้องตู้หูแน่ เพราะมันดีเลิศอย่างกับยกโรงแรมมาไว้ที่นี่เลยนะสิ ทั้งห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ จุดชมวิว แถมยังมีฟังก์ชันเด็ด ตรงที่ตัวบ้านหมุนได้ 360 องศาอีกต่างหาก ว้าวเลยปะล่ะ โดยไอเดียบ้านหมุนทรงแปดเหลี่ยมนี้ เป็นของโรเบโต รอสซี่ สถาปนิกอิตาเลียน ที่ออกแบบเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ผู้อยากจะชมทิวทัศน์ของเขตชนบทได้รอบทิศทาง จึงต้องสร้างบนฐานเป็นเสากลางขนาดใหญ่ ซ่อนกลไกเอาไว้2ทิศทาง ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ซึ่งมีหน้าที่เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าของบ้าน และพลังงานหลักในการเปลี่ยนวิวทิวทัศน์ ขณะที่ตัวโครงสร้างของบ้านก็มีน้ำหนักเบา ทนทานต่อการหมุน ที่สำคัญต้องสวยกลมกลืนกับธรรมชาติด้วย ถือว่าท้าทายไม่เบา ยังไงก็ตาม ตัวบ้านก็ออกมาสวย ฟังก์ชันโดนใจสุดๆ แต่เราก็ชักไม่แน่ใจซะแล้วว่า หากคุณลูกค้าไปอยู่จริงๆ จะมีอาการเวียนหัวบ้างหรือเปล่านะ บ้านใต้ดิน ใครเป็นแฟนเทเลทับบี้คงเคยฝันอยากมีบ้านใต้ดิน ส่งท้ายกันแน่ๆ ข่าวดีมีคนสร้างแล้วจริงๆที่ฟลอริดา มองเผินๆอาจจะเป็นเหมือนเนินอะไรสักอย่าง แต่ถ้ามองดีๆ จะพบว่ามีหน้าต่างบ้านโผล่ออกมาด้วย โดยเป็นฝีมือของวิลเลียมมอร์แกน สถาปนิกและเจ้าของที่ดินผืนนี้ที่ตัดสินใจสร้างบ้านใต้เนินดินแทนบนดิน เนื่องจากสภาพพื้นที่ไม่ราบเรียบจากผลกระทบของพายุเฮอริเคนเมื่อปี 1964 ก่อนจะตั้งชื่อให้ว่าดูนเฮาส์แม้ด้านนอกจะแอบคล้ายตากบ แต่หากเข้าไปด้านในจะร้องว้าวแน่ เพราะเป็นห้องสวีทด้านใน2ชั้น พร้อมพื้นที่ใช้สอย ที่ชั้นล่าง ห้องนอนและห้องน้ำที่ชั้นบน มีระเบียงที่มองเห็นวิวชายหาด อีกทั้งใช้ทริคเททรายรอบบ้าน เพื่อช่วยลดอุณหภูมิภายในได้ตลอดทั้งปี ดูเรียบหรูอยู่สบายเอามากๆ เหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องไปอยู่ใต้ดิน ไม่ได้หลบพายุหรอกค่ะ แต่ผู้สร้างไม่อยากให้ตัวบ้านบดบังทิวทัศน์ของทะเล เลยออกแบบให้บ้านกลมกลืนไปกับธรรมชาติ จนบางมุมก็แอบคล้ายบ้านฮอบบิทเหมือนกัน ปัจจุบันบ้านหลังนี้ถูกเปิดให้เช่าสำหรับผู้ที่มองหาที่พักแปลกแหวกแนวในช่วงวันหยุดและต้องการความเป็นส่วนตัว เนื่องจากหากมองจากถนนก็แทบไม่รู้เลยว่ามีบ้านหลังนี้ซ่อนอยู่ บ้านเห็ด บ้านเห็ดไม่ได้มีแต่ในมาริโอนะจ๊ะ มีอยู่จริงในป่าแห่งหนึ่งที่เพรินตัน ไม่ว่าใครที่เห็นก็ต้องสงสัยเหมือนกันแหละว่า ใครนะช่างกล้าสร้าง หน้าตาก็แปลก แถมอยู่บนเสาเดียวอีก และนี่ก็คือบ้านเห็ดที่ออกแบบโดยเจมส์เฮจจอห์นสัน โครงสร้างส่วนหัว สร้างจากคอนกรีตและโพลียูรีเทน และตั้งอยู่บนเสาคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 6 เมตร ภายนอกอาจจะประหลาดไปนิด แต่ภายในดูดีอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวบ้านมีความกว้างกว่า 370 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องทำสปา ที่จอดรถ น้ำตก ศิลปะโมเสกแก้วใต้ดิน โต๊ะพูลบาร์ เตาผิงโมเสส และประติมากรรมไม้ฮอกกานีเคลือบ เรียกได้ว่าหรูหราอลังการเลยทีเดียว นอกจากที่นี่แล้วยังมีบ้านลักษณะเหมือนเห็ดอีก ในโอไฮโอ ที่มีชื่อว่าบ้านต้นไม้ เป็นบ้านทดลองสุดแปลกที่ใช้เวลาสร้างกว่า 10 ปี ถึงจะสร้างเสร็จ เนื่องจากผู้สร้างใช้เวลารวบรวมสารพัดวัสดุรีไซเคิล เศษไม้ โครงเหล็ก โครงสร้างเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ มาสร้าง โดยตัวอาคารด้านนอกดีไซน์ออกมาให้เหมือนบ้านในเทพนิยาย มีเพดานทองแดง และบันไดวนสีส้ม รอบบ้านปกคลุมด้วยวัสดุรีไซเคิล ตกแต่งให้เหมือนไม้ที่มีเชื้อราขึ้น จนเหมือนกับเห็ด และปัจจุบันบ้านหลังนี้ยังเป็นสถานที่สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาสู่เมืองนี้อีกด้วย ไม่ต้องเป็นมาริโอ เราก็อยู่บ้านเห็ดได้นะทุกคน บ้านลูกกอล์ฟ ใครผ่านไปในเมืองเดนบอสประเทศเนเธอร์แลนด์ คงต้องสงสัยกับชุมชนที่มีบ้านแปลกๆ ลักษณะเหมือนลูกกอล์ฟเข้าบ้างแหละ แน่นอนว่าคุณไม่ได้คิดไปเอง มันมีอยู่จริงๆ เป็นบ้านในชุมชนชื่อบอนโวนิงเงน สร้างขึ้นในปี 1984 โดยศิลปินและประติมากรชาวดัตช์คนหนึ่ง ผู้ชื่นชอบทุกสิ่งที่เป็นทรงกลม เลยปิ๊งไอเดียสร้างบ้านเป็นทรงที่ชอบซะเลย หน้าตาอาจจะล้ำโลกไปหน่อย แต่ภายในดูดีเหลือเชื่อ กว้างขวางอยู่สบาย มีพื้นที่กว่า 55 ตารางเมตร จำนวน 3 ชั้น ประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่น ห้องนอนด้านล่าง และห้องน้ำ ข้างในมีบันไดวน พร้อมกับหน้าต่างทรงกลม ที่ช่วยให้แสงส่องเข้ามาได้ โครงสร้างภายในมีการใช้โพลีเอสเตอร์น้ำหนักเบา แทนคอนกรีต ทำให้บ้านโดยรวมมีน้ำหนักเบาเพียง 1,250 กิโลกรัมเท่านั้น ที่สำคัญสามารถประกอบเสร็จได้ภายในวันเดียว ทั้งยังใช้พลังงานต่ำ และง่ายต่อการบำรุงรักษาบ้านอีกด้วย ใครเป็นสายประหยัดแต่อยากล้ำไม่ซ้ำใคร ไม่ควรพลาดเลย บ้านดินเผาจากเครื่องพิมพ์3มิติ ถ้าพูดถึงดินเหนียวที่นิยมนำมาทำเครื่องปั้นดินเผาแล้ว คนทั่วไปคงนึกไม่ถึงหรอกว่ามันจะสร้างเป็นบ้านได้ด้วย และนี่ก็คือบ้านดินเผาโดยมาริโอ คูชิเนลล่า อาร์คิเทค สตูดิโอสถาปัตยกรรมจากอิตาลี ร่วมกับ WASP ผู้เชี่ยวชาญด้านการพิมพ์3มิติ ที่จับมือกันสร้างต้นแบบบ้าน3มิติ โดยใช้ดินเหนียวในท้องถิ่น และใช้เครื่องพิมพ์3มิติ สร้างผนังซ้อนๆกันขึ้นมา เป็นลูกคลื่นมากถึง 350 ชั้น เพื่อให้โครงสร้างมั่นคง และป้องกันความร้อน ดีไซน์ภายนอกดูเผินๆอาจจะเหมือนรังต่อไปหน่อย แต่เมื่อเข้าไปด้านในจะพบว่าดูเรียบง่ายและน่าจะอยู่สบาย ด้านบนเป็นทรงกลม เปิดให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้ มีห้องนั่งเล่น ห้องครัว และห้องนอน พร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่ล้วนแล้วสร้างจากวัสดุรีไซเคิลทั้งสิ้น อีกทั้งตัวบ้านยังมีการไหลเวียนของอากาศเป็นอย่างดี จากวัสดุที่พวกเขาเลือกใช้ น่าเสียดายไปหน่อย ที่ตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่บ้านตัวอย่าง ใครที่มีความฝันอยากได้บ้าน eco design ใหม่ๆ เตรียมเก็บตังรอได้เลย บ้านกลางสะพาน ใครเดินผ่านสะพานแอมเบิลไซด์ในอังกฤษคงต้องสงสัยกันบ้างแล้วว่า เจ้าของบ้านเขาคิดอะไรอยู่ ถึงมาสร้างบ้านกลางสะพานได้น่ะ นี่ไม่ได้ล้อเล่นค่ะ บ้านคนจริงๆที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 17 ตั้งอยู่เหนือแม่น้ำเบคเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีที่ดิน ตัวบ้านมี2ชั้น ชั้นบนสุดสามารถเข้าถึงได้ โดยบันไดโค้งด้านนอก หลังคาทำด้วยหินชนวน แต่ด้วยสภาพแวดล้อมของตัวบ้าน หลายคนจึงเชื่อว่าไม่น่ามีคนอยู่จริง และอาจเป็นที่เก็บแอปเปิลในสมัยนั้น ยังไงก็ตาม ด้วยสไตล์ของบ้านที่ไม่เหมือนใคร โทรมข้างนอกแต่แจ่มข้างใน เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจจิตรกร นักเขียน กวี และนักเขียนคู่มือท่องเที่ยว ตั้งแต่ถูกสร้างขึ้นก่อน จะถูกส่งมอบให้องค์กรอนุรักษ์สถานที่ เพื่อประโยชน์ทางประวัติศาสตร์ หรือความสวยงามแห่งชาติ ซึ่งภายหลังบ้านนี้ได้กลายเป็นศูนย์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กร และเป็นร้านค้าขายสินค้าที่ระลึกไปแล้วเรียบร้อย จะว่าไปเปิดร้านกลางสะพานที่มีผู้คนเดินพลุกพล่านขนาดนี้ คงจะต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่เลย บ้านจากกระป๋องเครื่องดื่ม ส่วนใหญ่เวลาเราดื่มเครื่องดื่มจนหมดก็จะทิ้งกระป๋องไว้อย่างไร้ค่า แต่ลุงจอห์นมินโควิดกลับเก็บเอาไว้มาแต่งบ้านกว่า 50,000 กระป๋อง โดยนำฝามาร้อยกับเชือก และนำมาห้อยตามที่ต่างๆ อย่างหน้าบ้านนี้เยอะสุด ดูสิคะ เป็นกระสาบแบบสวยๆ เปล่งประกายราวกับลูกบอลดิสโก้เลยทีเดียว ส่วนตัวกระป๋องก็ไม่ทิ้งนะ ถูกนำมาประดับตรงผนัง ส่วนโมเสกที่เห็นก็ทำมาจากขวดเครื่องดื่มที่แตกเป็นชิ้นๆ เรียกว่าทุกพื้นที่ของบ้านประดับไปด้วยของเหลือใช้จริงๆ ส่วนสาเหตุที่เจ้าตัวนำกระป๋องเครื่องดื่มมาตกแต่งบ้าน ก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ส่วนใดของกระป๋องเสียไปเปล่าๆ โดยรวมแล้วก็จะออกมาเป็นบ้านกระป๋องที่เห็น เขาใช้เวลากว่า 18 ปี จนใครหลายคนชื่นชมผลงานของเขาว่าเป็นผลงานประติมากรรมยอดเยี่ยมสุดๆ ส่วนถ้าใครอยากเห็นของจริง ก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้ที่ฮุสตันนะคะ บ้านรีไซเคิลจากขยะ ขึ้นชื่อว่าขยะและพลาสติก คนทั่วไปมักจะทิ้งขว้าง แต่นากิสลาทิฟกับปิ๊งไอเดียนำขยะมาสร้างเป็นบ้านรีไซเคิลช่วยเหลือคนไร้บ้าน ในการาจีปากีสถาน ในนามบริษัทกุนบาเฮาโดยเธอนำเศษขยะพลาสติกสารพัดรูปแบบไปทำความสะอาดใหม่ทั้งหมด จากนั้นก็นำไปยัดในบล็อกจนออกมาเป็นก้อนคล้ายกับอิฐ และห่อด้วยแผ่นพลาสติกที่คล้ายกับกระดาษฟอยล์ก่อนจะนำไปประกอบเข้ากับตัวโครงสร้างที่ทำจากไม้ แม้ภายนอกจะดูประหลาดๆไปหน่อย เชื่อไหมว่ามันอยู่ได้จริงๆ เพิ่มโอกาสให้กับคนไร้บ้าน หรือผู้ที่มีรายได้น้อยได้มากมายเลยล่ะ แต่หลายคนยังคงปฏิเสธผลิตภัณฑ์เหล่านี้ เนื่องจากกังวลเรื่องสุขอนามัยของสิ่งของที่นำกลับมาใช้ใหม่ ยังไงก็ตาม เธอออกมาแย้งว่ามีเทคนิคและขั้นตอนที่เหมาะสมในการทำความสะอาดขยะอยู่แล้ว เป็นอันว่าปลอดภัยไร้กังวลได้เลย ส่วนจะอยู่แล้วสบายแค่ไหน ก็คงต้องไปทดสอบกันนะคะ บ้านวงล้อ ปิดท้ายด้วยบ้านประหลาดที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็อยู่ไม่ได้ อย่างบ้านกงล้อที่หมุนไปไหนก็ได้ตามใจคุณ มีครบทุกอย่างทั้งที่นอน หมอน มุ้งและเฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งแบบง่ายๆ โดยบรรจุข้าวของอยู่ตามซอกหลืบของล้อ ใครเห็นเป็นต้องสงสัยว่าจะไปอยู่ได้ไง ตีลังกาหงายท้องแย่แน่ๆ ถูกค่ะ ผู้สร้างเขาออกมาเฉลยแล้วว่าเป็นงานศิลปะ และ prop ประกอบฉากโครงการของทางอโคจูเซอร์คัสเธียเตอร์ที่นำไปจัดแสดงตามที่ต่างๆทั่วโลก โดยได้ไอเดียมาจากชาวยิปซีผู้ห่วงใยในการใช้ชีวิตอยู่ของกลุ่มคนเร่ร่อน อีกทั้งวงกลมก็เป็นส่วนประกอบของสารพัดสิ่ง ก็เลยได้ผลงานนี้ออกมา จะว่าไปถ้าคนอยู่ในบ้านนี้จริงๆ คงเวียนหัวตาลายแน่ๆ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSib Box ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย